รวมกับของพี่8,000เลยวะโอ้โหเอาแพงโพด้
1,100 แมน โอ
เนี่ย เอาสิเมาเนี่ยว่าขายพอดีบนเนี่ยขายของไม่ดีว่าสั่น น้องหยองนุ่งไปนะครับพี่น้อง
โอเค
ไป
ขอบคุณอะไรครับพี่น้อง
กดไปได้เอาสิเมาเนี่ยว่าขายพอดีบนเนี่ยขายของไม่ดีว่าสั่น วันฉลองสิเมาเรื่องนักมวยในค่ายเนี่ยอีกอ่ะ พี่กุ้งคิดว่าประมาณเท่าไหร่พี่
ผมก็กลัวดิ 500นะพี่ก็น้าป๋านะ500 โอ้
ก็ไม่มีอะไรเนี่ย เอา 500ไปจบเนี่ยเอา
มาได้
มัวไงเอาเนี่ยมันว่าขายของบ่หมด ก็เลี้ยงน้องๆไปเนี่ยเอาโอเคบ่ วันฉลองก็ยังสิเลี้ยงเนี่ยเอาเนี่ย
หวานบ่
มันก็อย่างละ5 บาท 10 บาทนี่แม่
ไผ
โอ้ย
เตรียมมั่ว
ของไผเนี่ย
กระบะพูด
ของไผเนี่ย
นี่ของเขาสั่ง
ว่าบาปกว่าเช้าเนี่ยมันว่าขายบ่หมดเนี่ย
โอ้มันลุกพวกนี้พี่น้องเลย
มันบ่รูปดอก
เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่ ผลไม้มันก็แพงส่งมาผมซื้อมา
ทั้งหมดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
คิดว่าเท่าไหร่
ขายมันคือบ่แพงคือส่งมาเลย
เท่าไหร่อะหมดนี้เท่าไหร่
เชียวเท่าไหร่
เท่าไหร่
เอา800ผมให้พี่น้องเลย
โอ้800มันแพงโพด800รวมอันนี้น้ำบ่ของไอ้น้ำมันบ่200เอาแต่ของไอ้น้ำตัวน้องมันก็ของไอ้ก็หาอย่างหนึ่ง
รูปพอดีพี่น้องไงเนี่ยพี่น้องไล่พวกแม่นี่แต่บักส้มผู้
เนาะเบียร์ จะได้เลี้ยงเด็กน้อยนี่จะได้เข็นไปจอดข้างหน้าเลย
ว่า แต่บักส้มผู้ก็ยัง10กว่าทงเลยนะ
สมผูมาถึง
เออมันก็ประมาณ10ผมก็จะ ได้ปะล่ะ
เอาไป600 600กับไอ้สองของไอ้สองก็เป็น8เอาแล้วแต่เด้เนาะเบียร์เนี่ยมันก็เอาไว้ขายหมดนะ
เออนู่นน่ะ
บ่อันนี้เอาไว้ข้างล่างบ่เอาข้างล่างบ่เอาโอเคบ่ เอาซ้ำนี่ละนี่เอาจ้อนี่เสียเด็กน้อยนี่ โอเคบ่600โอเค ยิ้มบุ้ยเอายิ้มใส่ย่ำมันว่าขายหมด สรุปว่าสักร้อย
800
ร
1,100ทั้งของพี่
วมกับของพี่8,000เลยวะโอ้โหเอาแพงโพด้
1,100แมน โอ
เนี่ย1,000เลยพี่กุ้งว่าไง
ผมว่าระดับพี่น้องอะ
700 700
ทำนี่เพราะนี่ดอก
เออ อันนี้ 700โอเค
ระดับพี่น้อง 7 8 9เอา900ทั้งของพี่
โอเคโอ้ยแพงแต่ว่า ต่อรองน้องมันนะครับเหมาตลอดครับบางคนก็ว่าอย่าไปต่อเขาเลย ครับไปหยอกน้องมันไปก็ให้เขานะครับ ซ้อมเสร็จยัง ซ้อมเสร็จไป ซ้อมเสร็จไปแปลผลไม้ไอ้เหมาเราไป ไปเร็วเร็วมาเร็วไปเร็วผลไม้ผลไม้ ไปอย่าขวางกันอะไรผมมาพี่เร็ว มาพี่ก้อนมาสิไปกินพุ่นแล้วมา น้องมาเร็ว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  ไปเอาเลยไปเอาเลย ไปลุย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 เมาแล้วเมาแล้วน่ะนี่สิก็มีความสุข ปอเปียกว่าได้เบิ้นไปมูอาจารย์ท่านเนิมเนี่ยใส่ถุงไปเอาให้หมดเด้อ
โค้ดพนเอาไอ้นี้อันหนึ่งพี่
เอาเมาเลยเบิดตัว
เมาหมดเลย
โค้ดเอานี่หนึ่ง
ไอ้700แพงป่ะ ถืกหรือแพง
ถืกอยู่ครับ
ฮะ
ถืกอยู่ครับ เพราะว่าบ่เสียตังค์
ฮะ
เพราะว่าผมบ่เสีย
เอา อันได้ห้อย นี่แม่เหมาเมื่อนี่ว่าสิให้ 1,700 พอดีเองว่ะเนาะ แม่นบ่ ก็บ่หลายเด้เนาะ
ประมาณ 700 ไล่แล้วหน่วยละ 20
พี่รองให้ 1,000 ได้บ่เนี่ย
เออ เอาสรุปว่าพี่รองให้ 700 เอ้ย เอามาเอาเลย 900 900 โอเค เอาลุยลุยลุย เอาลุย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  วันนี้วันฉลองเลี้ยงผลไม้ หนึ่ง สอง สาม เย้ เอาให้น้องๆ ชนะ ชนะ ลุย เอาลุย เออ เฮ้ย เอาไป เอาไปกินห้องด้วยเด้อ ครับ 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 โชคพิซซ่าผม ไป ไป หนึ่ง อะไรนะ
พี่หลองดีดีอีกแล้วครับ
โอ้ เอานี่บักซ้อยเนี่ย เก่ง เอาลุยน้องลุย เออ ใจเย็นเฮาใจเย็น เอา อย่าลืมเด้อ เอาไปหมดเด้อ เอาใส่ถุง ใส่ถุงไปกองไว้
เอารถไปนำได้บ่ครับ
เอาไปนำ รถไปนำเลย
เอาเงินไปนำเลย
เอาฮอดพ่อค้าไปนำรถเนี่ย มันบ่รู้
เงินเอาไว้นี่
เออ เออ
เอาไว้ขายให้มันนานเนาะ
เอาบักนี่ก็บักซีดา ก็บักซีดา 2 บาท
เอามันรับเงินเจ้า 2 บาทนี่บ่
มัน
แม่น
เอาไปมั่วจานนำเด้อ คันสะให้เจ้าซับผู้ใดสิถ่ายเอานี่เด้อ เอาไปมั่วจานนำเด้อครับเด้อ โอ้ ส่งไปซาต่อรองอย่างนอกบัด
ต่อรองบ่ต้องกลัว บ่ต้องกลัว
เอาไปหมู่อาจารย์เสนออย่าลืมเด้อ เก็บเอาให้หมดเฮาเด้อ เอาฮอดอันหอยงกไปมันโลดนะวะ โอ้
ผมเฮ็ดให้นี่ผมกันเลย
โอนไปแล้ว 600
ครับ
ให้อีก 500 เป็น 1,100 เป็นไงบ้าเนี่ย
โอ้ พี่รองคือใจดีแท้วะ
อ้าว ทำท่าหยอกน้องหยอกนุ่งไปแล้วครับ
แถมมีน้ำมันหนึ่ง
ไป ขอบคุณหลายครับ
โอนไปเด้อ เบิ่งในเงินนำเด้อ อีก 500-600 เออ นี่ก็หยอกก้อนนี่ไปซื้อแล้วครับ บางคนก็สิละมาครับ ขายบ่หมดน้อง ขายหมด เฮาก็อุดหนุนไปนี่นะ เฮาก็ที่วางนี่ เอายังเว้ย เอายัง ตัวยัง
ยังครับ
บักซีดาบ่
บักซีดา
เอาบักซีดาให้หมอนะ เออ นี่บักซีดานี่ ถามแป๊บนึง เอาให้ บ่ต้องจ่ายเงินเด้อ ผมจ่ายแล้ว ผมจ่ายเงินแล้ว
บ่เป็นหยัง
เออ
บ่เป็นหยัง
เขาจ่ายเงินเลยเด้อ เด้อ จ่ายเงินเด้อ บ่ต้องจ่าย รู้เรื่องมันเฮ้ย โตสุดยอดเลย เว้าเขมรได้ปะ พูดเขมรได้ไหม
เข้าใจเขมรได้นิดหน่อยครับ
โอ้ สุดยอดหน่อยเนาะ แน่นอนนะ อ้าว นี่ได้แล้ว เห็นป่ะเนี่ย ไป โอเค เพื่อน
ขอบคุณหลายเด้อ
แก้ว แก้วครับผมครับ
อยากจะลองวะน่ะ
อ้าว บักม่วง บักม่วงส้มปะเนี่ย
ส้มครับ
เปรี้ยวคือคนขายว่าคนขายก็ควรควรเลยเนี่ย
ส้มกว่านี้กับพ่อค้าแล้วครับ
โอ้ อยากลองไหมล่ะว่าซั่น
ส้มต้องมี